ได้เห็นของจริง
นี่กำลังเริ่มนะนี่นะเริ่ม
ดูลูกก่อนเนาะ
ยังไม่แก่
มันก็มันก็เริ่มจะอันนี้แล้วแหละแต่ว่ามันยังยังไม่ได้
ก็เริ่มแล้วแหละ
อืม
มันยังไม่ค่อยแก่เต็มที่แล้วแก่เต็มที่แล้วมันจะเหลืองมันจะนั่นแหละมันจะเหลือง
มันจะเหลือง
มันจะลูกใหญ่กว่านี้ใช่ไหมอ่ะ
ลูกใหญ่กว่านี้หน่อยนึงใหญ่นิดนึง
ใหญ่หน่อยนึง มันก็ใหญ่ไม่มากขนาดจะขนาดประมาณนี้แหละ
อืม
ประมาณเนี้ย
เวลามันมันจะสุกแดงเหลือง
ถ้าถ้านับอายุเขานี่กี่วันอากว่ามันจะเหลืองเนี่ยกว่าตั้งแต่เราปลูกมาจนได้เก็บน่ะ
มันก็ยังไม่ไม่เคยได้นับดูทีนะ
ใช่ไหม
แต่อายุมันเขาก็บอกสามเดือน
ฉีด
ไปเอามาแม่
ฉีดแล้วมันเป็นมันเป็นมันดียังไงอ่ะ
มันก็เออมันก็ มันก็เขียวดีอ่ะมันก็ดูดีอ่ะใบมันดูดีอ่ะ
เขียวดีเลยนะลูกมัน
ใบมันดูดีใช่ไหม
อ่ามัน
อันนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วอ่ะ
มันก็มาส่งคิดไว้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใส่เยอะไหม
ใส่ ทีละฝาน่ะฝาฝาน้อยน้อย
ฝาน้อยๆฝาข้างในมัน
ฝาขวด นั่นแหละ
และแล้วที่ที่เห็นเนี่ยก่อนฉีดกับหลังฉีดมันดีกว่ากันจังไดอ่ะ
อู้มันก็ดีกว่าน่ะมันรสฉีดใบมันก็มานี่อย่างเงี้ยเนี่ยเขียว ใบเขียวยอดแตกยอดแตกดอก
ไหนไหนไหนที่ อ่ะให้ให้มันแตกจังไดสิให้นูนบนเนี่ยไม่เข้าใจ
แตกยังไง มันจะแตกอืมแตกนู่นนู่นอย่างนี้
อ่าอ่าฮะ
อย่างนี้ดอก
อ่าฮะ
ยอดมันจะเป็นอย่างนี้
ไหน
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยจะแตกลูก
อ๋ออ๋อ
แตกแล้วก็ติดลูกเลย
อ๋ อ
ติดแตกแล้วแตกมามันก็จะติดแตกยอด
ใช่ไหมคะอา
ออกดอกออกลูก
อ๋อมันขึ้นมาเต็มพร้อมเลยนะ
อ่า
ขั้วมันเหนียวดีไหมอา
มันแตกเหนียวสุนสุนกรอบอันนี้ เนี่ยลูกมันอยู่ข้างใต้ แหวกมันถึงจะเห็น
ไหน
ดูลูกมันนี่น่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ไหนไหนไหนแหวกแหวกให้ดูหน่อย
อ๋อ
ตัดใบไม่ทัน
เนี่ย
อืมต้องรีใบออก
ไหนอ่ะโอ้ต้องดูข้างล่างเหรอ
นี่นี่ข้าง
ดูข้างล่าง
ตัดใบไม่ทัน
ล่างนี่
อืมลูกมันอยู่ข้างล่าง